สวัสดีค่ะแฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้วันนี้มาแนะนำบอลคู่สปอร์ติ้งชาลาลัวพบกับอันเดอร์เลชแข่งเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจ้าถิ่นสปอร์ติ้งชาลาลัวนะคะฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามโดยเกมนัดล่าสุดในลีกนะคะบุกไปแพ้กับราซิ่งเกงมาได้หนึ่งประตูต่อสี่ทำให้พวกเขานะคะแพ้มาถึงสองนัดจากสามเกมลีกท้ายส่วนทางด้านทีมเยือนอันเดอร์เลชนะคะฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามมาเช่นเดียวกันโดยเกมนัดล่าสุดในลีกนะคะเปิดบ้านแพ้กับราซิ่งเกงมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้พวกเขานะคะก็ไร้ชัยในลีกติดต่อกันมาสองเกมเข้าไปแล้วเรทราคาเปิดออกมาให้อันเดอร์เลชเป็นฝ่ายต่อปปแม้ว่าชื่อชั้นของทางด้านฝั่งทีมเยือนอันเดอร์เลชจะดูดีกว่าก็จริงแต่ทว่าผลงานของพวกเขาในชั่วโมงนี้นะคะดูไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่หลังจากเก็บชัยชนะมาได้แค่เพียงเกมเดียวเท่านั้นจากห้านัดหลังสุดในลีกในขณะที่เจ้าถิ่นอย่างสปอร์ติ้งชาลลัวนะคะพวกเขามีผลงานเกมเย้าที่ดูดีพอสมควรหลังสองเกมล่าสุดในรังของตัวเองไม่แพ้ใครชนะหนึ่งและเสมอไปหนึ่งวันนี้เลยมองว่าเจ้าถิ่นน่าจะมีแต้มติดมือในรังของตัวเองอยู่ที่ว่าจะได้หนึ่งหรือสามคะแนนเท่านั้นช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงสปอร์ติ้งชาลลัวรอรับทรัพย์ได้เลยนะจ๊ะ